บุญคุณนี้ ห้า ปีก็ไม่ลืม สาวจีนคนนี้โผกอดเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ขอบคุณที่ ห้า ปีก่อนที่ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่อุทยานรับแจ้งจากนักท่องเที่ยว ว่าเจอสาวชาวจีน นอนหายใจรวยรินอยู่ที่ทางเดินภาพเขียนสี เมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่าเธอพลัดตกลงมาจากหน้าผาความสูงถึง สามสิบสี่ เมตร ทำให้ร่างกายด้านซ้ายของเธอ ทั้งแขน ขา ไหปลาร้า และกระดูกซี่โครงหักทั้งหมด ในขณะนั้นเธอกำลังตั้งท้องได้ สาม เดือน เจ้าหน้าที่จึงรีบช่วยชีวิตเธอนำส่งโรงพยาบาลทันที ขณะเดียวกัน ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ได้เจอชายชาวจีนคนหนึ่งค่ะ มีท่าทีลุกลี้ลุกลน เมื่อสอบถามจึงรู้ว่าชายคนนี้ชื่อหยูเสี่ยวตง เป็นสามีของหวังหนาน สาวชาวจีนที่ตกลงมาจากหน้าผา หลังเกิดเหตุการณ์สลด หยูเสี่ยวตงก็ให้การกับตำรวจเป็นฉากๆ บอกว่ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกับภรรยา แต่ตัวเขาไปเข้าห้องน้ำ รู้ตัวอีกทีภรรยาก็เกิดอุบัติเหตุแล้ว คำพูดการแสดงออกยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกถึงพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงตั้งสมมุติฐานว่าเหตุนี้อาจไม่ใช่อุบัติเหตุ การสืบสวนจึงเริ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจนรู้ว่าหวังหนานเธอเป็นเศรษฐีชาวจีน ส่วนหยูเสี่ยวตงคือชายคนหนึ่งที่ตามหารักแท้ ความรักของทั้งคู่เกิดขึ้นเมื่อหยูเสี่ยวตงมาตามจีบ หวังหนานเองก็ตกหลุมรักหยูเสี่ยวตง เพราะพฤติกรรมที่เขาแสดงออก เขาคือคนใจดี มีอารมณ์ขัน และมองโลกในแง่ดี จากนั้นหวังหนานและหยูเสี่ยวตงก็ได้ตกลงแต่งงานกันด้วยระยะเวลาศึกษาดูใจกันเพียงสั้นๆ โดยที่หวังหนานไม่รู้เลยว่าหยูเสี่ยวตงมีประวัติเคยผ่านคุกมาก่อนในข้อหาลักทรัพย์ หลังแต่งงานกันแล้ว พฤติกรรมของหยูเสี่ยวตงเริ่มเปลี่ยนไป จากหน้ามือเป็นหลังมือ ผู้ชายที่ดูรักใคร่หวังหนานหายไป เหลือเพียงชายที่มาขอให้หวังหนานช่วยใช้หนี้สินจำนวนหลายล้านบาท จากนั้นหยูเสี่ยวตงก็เล่นบทบาทสามีที่ดี เฝ้าหวังหนานที่โรงพยาบาลเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ให้ละสายตา ตำรวจสอบปากคำหวังหนานถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเอาแต่ตอบว่าพลัดตกลงมาเองเพราะขณะนั้นเธอถูกขู่จากหยูเสี่ยวตงมีจังหวะหนึ่งที่หวังหนานแอบจับมือตำรวจไว้เพื่อส่งสัญญาณบอกว่าเธออยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ ตำรวจเข้าใจจึงเล่นตามน้ำเพื่อทำให้หยูเสี่ยวตงตายใจว่าทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุจริงๆซึ่งแผนนี้ได้ผล ตำรวจและหมอได้วางแผนร่วมกันแจ้งให้หยูเสี่ยวตงทราบว่าเป็นช่วงของการรักษาไม่อนุญาตให้เฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อหยูเสี่ยวตงไม่อยู่หวังหนานจึงยอมปลิปากเล่าความจริงทั้งหมด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอถูกหยูเสี่ยวตงผลักตกลงมาจากหน้าผา ร่างของหวังหนานกระแทกกิ่งไม้และยอดไม้ตกลงมากระแทกกับหินด้านล่างด้วยระยะความสูงถึง สามสิบสี่ เมตรวันนั้นราวกับว่าเธอตายทั้งเป็นแต่เธอก็รอดมาได้โดยแลกกับอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังเกิด แผนชั่วของหยูเสี่ยวตงตำรวจมีหลักฐานที่ทำให้เชื่อได้ว่าหยูเสี่ยวตงหวังฮุบสมบัติของหวังหนานเพราะเขาได้แอบทำประกันชีวิตไว้เมื่อหวังหนานเสียชีวิตเขาจะเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ หลังจากนั้นหยูเสี่ยวตงก็ถูกตำรวจควบคุมตัวทันที คดีนี้หยูเสี่ยวตงถูกศาลสั่งจำคุก สามสิบสาม ปี สี่ เดือนขณะนี้ยังคงอยู่ในเรือนจำที่ประเทศไทยค่ะ แม้รอดชีวิตมาได้แล้วเหตุการณ์นี้ก็ทำให้หวังหนานเกือบตายทั้งเป็นเพราะเธอต้องกลายเป็นคนพิการต้องกายภาพบำบัดตลอดหนึ่งปีจนกระทั่งร่างกายฟื้นฟูกลับมาเดินได้ปกติ วันนี้ผ่านมาแล้วห้าปีเธอยังไม่ลืมบุญคุณคนที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้คือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มและคุณหมอที่โรงพยาบาลสัมประสิทธิ์เธอกลับมาประเทศไทยอีกครั้งเพื่อมาขอบคุณพวกเขาเหล่านี้ถ้าวันนั้นไม่ได้รับความช่วยเหลือเธอคงไม่มีชีวิตรอดจนถึงวันนี้ ปาฏิหาริย์ที่ผาแต้มครั้งนั้นทำให้เธอรอดพ้นจากคนลวงได้มีชีวิตใหม่อีกครั้งหลังจากนี้ขอให้เธอได้เจอกับคนที่ใจดีกับเธอนะคะ